ขอนแก่นก็มี อยู่คลอง นี่อยู่นี่ก็มี
สองคู่
พัฒนาการก็มี
ขอนแก่นก็มีข้อยซื้อใหม่ ข้อยไปลอยซื้อมา สี่คู่ล่ะ
นี่นะ
คนมาจากกรุงเทพขอนแก่นบ่มีใส่บัดนี้
อืม ผ้าอันนั้นมามัด เสื้อเอานี่ก็ได้
มันบ่ได้มันน้อยโพด
ก็ยังเอาเข็มขัดกัน แม่งบ่เข้าวะ
ห้องนี้มีแต่ตุ๊กตาเต็มเลย
อืม
ต้มไก่ บ่เนาะ
ไปต้มไก่ต่อ มีอะไรกินบ้าง กุ้ง
ตำบักหุ่ง
นี่เลยดิ
บ่
กุ้งย่างเลยดิ
เสียแล้วนั่น ป๊าดของ
หมูก็มี หืมจะเป็นกิน
อืม
มันเป็นไก่เป็นน้ำมันละเตะ
แต่มันคือโพงจั่งซั้น
บ่ล่ะมันตัวใหญ่
สับต้มเลย
ต้มนะ
ต้มสดร้อนร้อน
โอเค
ถุงดำมันไปไส
ต้มเครื่องตัวพ่อเนาะ
ถุงดำไปไส
ถุงดำ ยังเบิดอยู่แหละ
เจ้าว่าน่าเปิดกุ้งเลย
กินกุ้งอยู่
<laughs> ท่านบอกว่าผมละเมิดลิขสิทธิ์นะ ไปแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณของขวัญย้อนหลังแล้วก็ล่วงหน้านะครับ อยู่ที่ขอนแก่น อยู่ที่ขอนแก่นก็มีนะครับ อยู่บ้าน ไปเจอกันใหม่นะครับทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้นะครับ ก็ ขอบคุณคนทุกคนที่ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็อีกวัน วันหน้า
อืมกินกุ้ง
วันเมื่อคืนนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ <coughs> ปิดวง นะครับ กับ ผลงาน ต้นผ้าป่านะครับ ไว้เจอกันนะครับ แล้วก็อันไหนที่ทุกคนได้มาก็ขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ ปิดวงพี่มีต้นกล้วย ไม่เอาต้นกล้วยมันหนัก เอาก็ได้ต้นกล้วยหน่อย เดี๋ยวจะต้นกล้วยไงก็สร้าง เอาเบิด
ข้อนี้เลยว่าปีต่อไป
เอาอย่าง
ศาสตร์กับเตาแก๊ส มาแล้วมันเกิด
สาดกับเตาแก๊สเดี๋ยวนี้ผมเดี๋ยวนี้มีแค่เตาไฟฟ้าเตาเดียว เฮ็ดเฮ็ดได้แต่ละอย่าง
เริ่ม
คือก่อนผมสิหนัก พี่ฟ้าก็ต้องแบกมาไง ช่วยกันแบกมาต้นใหญ่ๆ วันนี้ไม่ได้ไปงานนะครับ พรุ่งนี้ผมสอบเช้า ขึ้นยากสิแบกต้นกล้วยไปเด้ ไปเลยตัดเอาของอันแม่ติ๋ม เดี๋ยวแม่จัดการ ให้สักสาดกับเตาแก๊ส แค่อยากจะพูดสิไปเติมไหมล่ะ เตาแก๊สเล็กเตาแก๊สปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่แบกต้นกล้วยไปจริง ผมก็ได้จริง ไปเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนทุกชิ้นแล้วก็ที่ทุกคนให้มานะครับ ขอโทษทีครับแพ้เสียงในหัวนิดนึง <laughs> See you again ครับบ๊ายบายครับ